ผอมลงป่ะ ผอมลงป่ะ พี่สี่สิบเอ็ดแล้วนะถ้าผอมลงกว่าวันนั้นที่ไปเจอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แมวต้องเข้าไปวีนให้มันได้อารมณ์เหมือนดีวะ
ตอนนี้กำลังเตรียมการกันอยู่นะคะ
โอ้ยสงสาร
มีสงสารนะพระเอกมาก
น้ำตาไหลไม่เข้าใจหัวอกไง โอ้ยุคไงเคยโดนไง
จริงเหรอ
มันต้องแบบว่า
แต่จะบอกว่าจริงๆไบร์ทเนี่ยแบบสงสารเนทมากอ่ะเนี่ย
ต้องแบบหน้าเสีย
เดี๋ยวพี่เต้มีเองนะ เนททำไมเธอเล่นไม่ดีเลย สงสาร
ตอนบ่วงมาร
ใช่ เขาเข้ามาอยู่ค่ะ
งองูตัวงองูยาวเลยนะหางยาว
ใช่ไหมอ่ะใช่ คืออย่างนี้นะคะแผนการก็คือว่าตาม step นะคะ ผู้กำกับจะต้องวีนเพราะเนสเล่นไม่ดีไม่มีอารมณ์เสร็จปุ๊บ ก็เดี๋ยวพี่กุ้งซึ่งเป็นผู้จัดก็จะเข้าไปเคลียร์นะคะหลังจากนั้นก็พี่กุ้งก็จะเรียกไบร์ทมาช่วยเคลียร์แล้วไบร์ทก็จะถือเค้กออกไปก็โปะหน้านางเลย
ของไปนะ
อืม
เนสต้องรู้แน่เลยอ่ะ
พี่แมวไปยัง
ไม่ใครรู้หรอกจริง
พี่แมวไปแล้ว
เป็น step ที่เขาไม่เคยทำกันเลยจริงๆกองถ่ายเนี่ย วันเกิดพี่ไบร์ทเดี๋ยวเอาบ้าง
เต้นยังเลย
ไบร์ทเกิดวันไหนอะคะ ไบร์ทเกิดวันไหนอะ
หนึ่งมีนา
เดี๋ยววันเกิดไบร์ทเดี๋ยว
เรารู้ทันหมดแล้ว
เราทำหนักกว่านั้นไงคะ
แม่รอประตูได้เลยจ้ะ อ่าพ่อพ่อแม่รอประมาณนี้นะครับ อ่าแป๊บนึงนะอ่าพี่บอ
ต้องร้องเหรอ
ได้ไงได้ได้ได้อารมณ์อารมณ์อะเวลาเราต้องรู้ไงว่าเราอารมณ์เราประมาณไหนใช่ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะหันหน้าไปทำอารมณ์นู้นอ่ะหันหน้าไปพี่แมวหลุดไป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 แล้ว
บังคับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. อวยพร
ไม่มีความสุข
สุขมากๆพี่แมวร้าย
อวยพร
อ้าวหนึ่งสองสาม Happy birthday to you
มีงานอีเวนต์เยอะเรตติ้งของเราเรื่องนี้กระฉูด
ขอให้เรตติ้งออกมากระฉูดเปรี้ยงปังเปรี้ยงปังจ้าจ้า
โอ้ยมันสูน โอ้
Happy birthday to you ทำไมอะโดนด่าเหรอ
โดนด่า
โดนด่าเหรอ เฮ้ยไม่เกิดเลยเลยเดี๋ยวไม่เกิดเลยอ่ะ
ไหนไหนไหนตรงกลางไหนไหน เขาล้อเล่น
อันนี้ตัวขโมยซีนอันนี้ตัวขโมยซีน
โดนด่าไงอ่ะนี่ไงแปลงตอนเด็กนะ บอกว่าทำไมร้องไม่ได้ทีเหรอ
ทำไมร้องไห้ไม่ได้ถึงเขารออยู่เลยไหม
ปีนี้กี่ขวบแล้วคะปีนี้กี่ขวบแล้วลูกอายุอายุกี่ขวบแล้ว หาไว้ไหนดีไว้ไหนดี
ไว้ไหนดีเอาไว้ไหนดีเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไว้ไหนเอามามามาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนฉากเปลี่ยนฉากอ่ะให้พี่สัมภาษณ์ก่อน
โอ้โห พ่อจะไป
เขาหลายวันแล้วไง
อ๋อ
พี่แตนบอกว่าเฮ้ยอย่าให้หน้าเละนะ บอกให้อย่าอย่าอย่าให้ร้องไห้เยอะ
สวัสดีค่ะ Happy Birthday ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆต้องขออภัยด้วยเป็นการวางแผนของพวกเราจริงไหมคะพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทเล่าให้ฟังหน่อย
จริงครับผมทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นของพี่แจ็ค
ใช่พี่กุ้งพี่กุ้งอยากจะเซอร์ไพรส์เออเนสปกตินี่กองละครก็จะต้องมีแนวนี้อยู่แล้วคิดไหมคะว่าวันหนึ่งจะเราจะได้เซอร์ไพรส์แบบนี้
ไม่คิดอ่ะเพราะว่า เพราะว่ามันผ่านมาหลายวันด้วยแหละของเนทอ่ะใช่แล้วก็คงคิดว่าแบบ ไม่มีใครจำได้แล้วเหรออะไรเงี้ยผ่านไปแล้วกันพอมันผ่านมาหลายวันแล้วก็เลยแบบไม่ได้นึกไม่ได้คิดเลยค่ะ
ค่ะแต่ตอนที่ภูมิกับว่านี่ร้องไห้จริง
ร้องไห้ไม่คือมันผ่านซีนอารมณ์มาแล้วใช่ไหมคะคือมันมีร้องไห้อยู่แล้วแล้วเขาก็บอกว่า เนททำไมร้องไห้ไม่ได้สักทีเนี่ยแค่น้ำตาคลอทำไมทำไม่ได้เนี่ย เขาหรือเขารออยู่รู้ไหมพี่กี้เขารอจะถ่ายต่อเนี่ยเห็นไหมแล้วก็แบบ
โอ้ยแรงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือไบร์ทจะร้องไห้แทนนะประเด็น
แรง
คือจะบอกว่าหลังนี่ก่อนจะนี่นางบอกว่าโอ๊ยสงสารเนสตลอด
เนทแบบเฮ้ยตายแล้วทำโอ๊ยทำให้คนอื่นรอพี่ไอรอแย่แน่เลยแล้วเขาว่า ฉากต่อไปคือคือคือมันมันมันต้องร้องไห้ใช่ไหมล่ะเขาก็เลยว่าโอเคอะเดี๋ยวเตรียมทำทำอารมณ์เลยเหรอได้แล้วค่ะน้ำตาไหลจริงแล้วไม่ต้องทำอารมณ์แล้ว
น้ำตาไหลจริงอ่ะ
พอจะถ่ายจริงแล้ว Happy Birthday อะไรเงี้ยถือเค้กมาอะไรเงี้ย
เป็นเซอร์ไพรส์เนาะ
ค่ะเซอร์ไพรส์ตกใจมาเลยไม่อยากได้เซอร์ไพรส์อย่างนี้บ่อย
ไม่มีใครอยากได้
อ่ะบายบายว่าไงบ้างคะเซอร์ไพรส์นี้
อย่าอย่างนี้เลย <laughs> เอาแบบ คือไม่ต้องกุเรื่องอะไรมาดีกว่าเซอร์ไพรส์เลยดีกว่าอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วอวยพรกัน
เพื่อความแบบ มันในอารมณ์ของเราก็ต้องแบบอย่างนี้
อวยพรกันอย่างเป็นทางการนะคะ
อ่าโอเคก็ขออวยพรนะครับให้เนสนะ อ่าการงานมั่นคงแล้วกันตอนนี้มีงานเยอะอยู่แล้วก็ขอให้มีเยอะขึ้นไปอีกเรื่อยๆการงานเยอะก็ย่อมสุขภาพนี่ก็ไม่ค่อยได้พักเท่าไหร่ก็ดูแลด้วยนะครับ
เนสจะว่าไงบ้างคะคนในกองก็ฝากมา birthday ด้วย
โอเคค่ะก็ขอบคุณละกันนะคะสำหรับพี่ๆในกองบ่งมารด้วยค่ะขอบคุณพี่แจ๊คขอบคุณพี่บีทูค่ะขอบคุณไบร์ทนะคะก็ไม่นึกว่าผ่านไปแล้วไงแล้วยังมีมาอีกไงพี่แจ๊คสองครั้งด้วยมั้งเนี่ย สองรอบแล้ว เค้กก้อนแรกพี่เค้กเอ้ยพี่แจ็คเอามาเซอร์ไพรส์วันงูเขียวพอดีตรงกับวันนั้นพอดีก็ได้อีกก้อนหนึ่งก็ดีใจมากขอบคุณมากค่ะเพราะ
อ่า ค่ะ อืม
ครั้งหนึ่งอ่ะไม่รู้จะได้มา อยู่
ในกอง
ใช่ในกองจะมาได้มาถูกแฮปหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่แต่ก็สะเทือนขวัญนิดหน่อยไม่เป็นไร
ค่ะ จ้าเออแล้วก็ฝากติดตามละครด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะฝากไว้แล้วกันนะคะ
ปีหน้า
ปีหน้าค่ะต้นปีหน้ากับบ่วงมารทางช่อง True Ten นะคะฝากติดตามด้วยแล้วกันค่ะกับชมปังแล้วก็
ค่ะ
เกริกประกายนั่นเองค่ะ
ใกล้ซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วน้องเนสเล่นเป็นแม่ของไบร์ทลองหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่
ฉากสิคะ
ยัง
<laughs>
สกรก
ร้านเอ้ยนี่ลุงเป็นตาเหรอ
ว่าเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันเนาะ
โอเคนะ
ใช่
ครับ
Happy birthday
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเค้ก